สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราอยู่กันที่อาณาจักรรถยนต์มือสองนะคะที่ปากน้ำเกรียงไกรสาขา4นั่นเองนะคะสำหรับปากน้ำเกรียงไกรของเรานะคะเป็นศูนย์รวมแห่งรถมือสองเกรด A แน่นอนนะคะไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะนะคะรถครอบครัว รถหัวเดียวไว้วิ่งงานก็มีเยอะแยะเลยนะคะแบรนด์หลักนะคะถ้าเป็นรถเก๋งก็จะเป็น Toyota Honda นะคะแล้วก็แบรนด์อื่นๆอีกมากมายเลยนะคะลูกค้าจ๋าถ้าเป็นรถกระบะนะคะก็จะมีเป็น Isuzu แล้วก็ Toyota Ford นะคะ Mitsubishi นะคะ Mazda พวกนี้มีหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากได้รถมือสองนะคะหาเต็นท์หาเซลล์ที่ไว้วางใจได้สักคนหนึ่งนะคะช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะเป็นที่ปรึกษาให้ลูกค้าได้ในการออกรถนะคะมิ้นยินดีเลยนะคะมิ้นยินดีนะคะช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะลูกค้าจ๋าเสียงดังนิดนึงนะคะเพราะว่าโชว์รูมของเรานะคะจะติดกับถนนใหญ่เลยนะคะเส้นหลักเลยเส้นเทพารักษ์เลยนะคะลูกค้าท่านใดนะจ๊ะที่ผ่านไปผ่านมานะคะเห็นหรือว่าคุ้นตานะสามารถโทรหาน้องมิ้นได้เลยนะคะอยากจะเข้ามาดูรถนะคะอยากจะเข้ามาปรึกษาปัญหาในเรื่องของการออกรถนะคะมิ้นยินดีเลยนะคะเบอร์โทรการติดต่อนะคะ099325ตามด้วย2000นั่นเองนะจ๊ะวันนี้นะคะเดี๋ยวมิ้นพาเดินชมบรรยากาศภายในโชว์รูมกันนะคะว่าที่ร้านสาขา4โชว์รูมสาขา4เนี่ยมีรถคันไหนบ้างนะคะลูกค้าจ๋าหลักๆนะคะด้านหน้าโชว์รูมนะคะจะเป็นแบรนด์โตโยต้าหมดเลยนะคะเป็นรถเก๋งตัว5ประตูนะคะลูกค้าจ๋าเป็นรถเก๋งตัว5ประตูสีขาวอวบๆแบบนี้เลย <laughs> นะคะรถยนต์นะไม่ใช่สาวๆนะที่สีขาวอวบๆแบบนี้นะจ๊ะรถยนต์นะจ๊ะตัวนี้นะคะจะเป็น Toyota Yaris ตัว5ประตูนะคะเครื่องยนต์ 1.2 นั่นเองนะคะลูกค้าจ๋ามาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันนะคะแถมด้วยนะจ๊ะแถมด้วย Mac TE ขอบ 15 ด้วยลูกค้าจ๋าสำหรับตัวนี้นะราคานะคะราคาอยู่ที่ 349,000 บาทเท่านั้นเองลูกค้าท่านใดที่เอกสารชัดเจนนะคะฟรีดาวน์จัดเต็มแน่นอนนะคะผ่อนเดือนละประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะจ๊ะคันต่อไปนะคะลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถมือสองสภาพป้ายแดงนะคะคันนี้นะคะลูกค้าจ๋าสำหรับคันนี้นะคะจะเป็น Toyota a t i v นะคะเป็นรถยนต์5ประตูนะคะรถเก๋งรถยนต์5ประตูเนาะเครื่องยนต์ 1.2 นั่นเองลูกค้าจ๋าคันนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นรถปีใหม่นะคะเป็นรถปีใหม่นะคะรถยนต์ปี 2018 นั่นเองราคานะคะอยู่ที่ 399,000 บาทนะคะใช้เงินออกรถอยู่ที่0 บาทนะจ๊ะคันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,000 ปลายนะคะคันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,000 ปลายเท่านั้นเองนะคะสำหรับรถยนต์นะคะรถยนต์คันต่อมานะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้จะเป็น Toyota Yaris นะจ๊ะเป็น Toyota Yaris ปี 2015 นะคะคันนี้ก็จะมีแม็กก้านมาให้นะแล้วก็สปอยเลอร์หลังด้วยนะจ๊ะ สีขาวๆแบบนี้คันนี้ติดจองแล้วเราจะไม่มองของเขาเดี๋ยวเจ้าของน้อยใจ <laughs> คันนี้ติดจองแล้วนะจ๊ะส่วนคันนี้คันต่อมานะคะ ราคาอยู่ที่ 349,000 บาท จะเป็น Toyota Yaris นะคะ ตัว standard เลยสำหรับคันนี้นะคะ จะเป็นตัว 1.2 นะคะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะคะ อันนี้ทรงเก๋งนะคะท่านใดที่หารถปีใหม่ๆนะคะ รถเก๋งปีใหม่ๆก็คันนี้เลยนะคะ Yaris Ativ นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็น Toyota Yaris Ativ นะคะ Toyota Yaris Ativ ตัวนี้นะคะ ราคานะคะอยู่ที่ 389,000 บาท ตัวนี้จะมี Mac TE แถมให้ด้วยนะคะเบนซ์ก็มีนะคะ รถระดับผู้บริหารเราก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเรามีให้เลือกอีกมากมายนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้ผ่อนราคาถูกผ่อนประมาณไหนก็สามารถติดต่อ หรือทักมาหาน้องมิ้นได้เลยนะคะ บันทึกเบอร์ไลน์เด้งเลยนะรถครอบครัวก็มีนะจ๊ะลูกค้าจ๋าโซนด้านหลังนะคะ จะเป็นรถกระบะหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวรถกระบะเดี๋ยวติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมินด้วยนะคะน้องมินพาดูโซนด้านหลังก็จะเป็นโซนรถกระบะแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเดี๋ยวมินต้องขอตัวไปก่อนนะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า